สวัสดีค่ะทุกคน大家好欢迎大家来看 Xingxing Family ไหน Xingxing Family อย่างเป็นทางการนะคะ Xingxing Family ครอบครัวสะใภ้จีนแล้วก็หมามาพาหายไปนานมากไม่ได้มานั่งคุยกับทุกคนผ่านหน้ากล้องอย่างนี้คือนานมากๆเลยอ่ะเออเพราะว่าจริงๆแล้วคือช่วงนี้นะคะก็มีอย่างที่พาต้นคลิปเนาะก็คือให้ดูไปก็คือเป็นภาพบรรยากาศที่บ้านนาที่สุพรรณบุรีของครอบครัวพานะคะก็เอ่อไปวุ่นวายที่นู่นเออทำนู่นทำนี่กันอะไรอย่างเงี้ยลงต้นไม้ทำสวนแล้วก็ไปเอาของนะคะจากที่นนท์เนี่ยคือแบบมันเป็นของตากับยายแล้วก็ของแม่พาอะไรเงี้ยก็เอากลับไปไว้ที่สุพรรณนะคะเพราะว่าที่นนท์ด้วยที่บ้านเรามันคับแคบนะคะไม่พออะไรประมาณนั้นเนาะแล้วอนาคตก็อยากจะเปิดเป็นร้านกาแฟโบราณด้วยแต่ว่าอาจจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็ที่บ้านนาเลยแล้วไว้จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะเอเออแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูด้วยภาพบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือซิงซิงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเริ่มสองขวบแล้วนะคะทุกคนก็ ค่อนข้างที่จะซนแล้วก็แบบมีอารมณ์ดื้ออะไรอย่างเงี้ยจะถามว่ายังไม่ถึงวัยทองเนาะแต่ก็ไม่ถึงวัยทองดีแต่ก็กึ่งกึ่งแล้วอะแบบว่าเขายังพูดไม่ค่อยได้ด้วยเด็กสองภาษาด้วยอะพูดไม่ค่อยเก่งดีกว่า คือยังพูดเป็นประโยคไม่ได้ยังบอกยังสื่อสารไม่ได้นะคะเออแล้ววันนี้ที่พาจะมาพูดกับทุกคนนะคะพาก็จะมีมาพูดถึงเรื่องคำถามเนาะ Q and A และการที่สะใภ้จีนเนี่ยโดนถามกันบ่อยมากๆทั้งในสื่อโซเชียลนะคะ YouTube เอยแล้วก็ในส่วนตัวของพาเอยที่มีเพื่อนก็มาถามเนาะว่าแบบเออยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพาก็จะแบ่งเนาะอันนี้พาก็จะมาพูดแค่ห้าข้อก่อนนะคะเดี๋ยวอ่าอนาคตคลิปหน้าก็ค่อยมาพูดพูดเพิ่มเติมนะอย่างข้อแรกเนาะว่าแบบเออพวกพี่เจอกับสามีคนจีนเจอกับแฟนคนจีนที่ไหนเออ คนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะเจอในเรื่องของการทำงานการเรียนแล้วก็เรื่องใน แชท WeChat นี่แหละ add เจอกัน ซึ่งพาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือเจอกันใน WeChat เนาะ add เจอกับคนใกล้ตัวนะคะ มันก็จะมีโปรแกรมที่แบบคนใกล้ตัวแล้วดันเป็นเป็นแฟน add มานะคะ ตอนนั้นเขาก็เหมือนหาคนคุยเป็นคนไทยนั่นแหละ แล้วก็หาสาวไทยคุยเนาะ ก็ พอคุยคุยไปคุยมาก็นัดเจอกันเลยประมาณนั้น <laughs> ก็เลยได้สามีมาเป็นตัวเป็นตนนะทุกวันนี้ แต่ว่าอยากจะบอกก่อนนะก็ขอเตือนนะคะว่าวิธีเนี้ยที่พาเคยเจอกับแฟนที่พาเจอกับแฟนเนี้ยมันก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เสมอไปเนาะแล้วดูอย่างพาเองสิก็ถือว่าชีวิตคู่โอเค แต่ว่าเอออะครอบครัวทางสามีอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้โอเคมากที่ควรอะ อ่ะแล้วก็ข้อที่สองนะคะ สามีเลี้ยงดูเยอะไหม แล้วก็เปย์หรือเปล่า ซึ่งพาเคยลงคลิปไปแล้วเนาะ เออ แต่ว่าก็จะมา เราก็จะคัดมาให้ทุกคนนะคะในคลิปนี้เนาะว่าถามว่าสามีพาเปย์ไหมนะคะ ก็ ไม่ได้เชิงเปย์เนาะ ก็คือมันเป็นความรับผิดชอบของ เอ่อ ร่วมกันในครอบครัวดีกว่าเอางี้ ก็คือการ ให้คือช่วงไหนที่เขาได้เงินเดือนเยอะกว่าเรา ก็คือมีรายได้รายรายได้รายรับมาเยอะกว่าเรา เขาก็อาจจะให้เรามากหน่อยเนาะ อันไหนช่วงไหนที่เราได้มากกว่าเขา เราก็อาจจะเปย์ครอบครัว เออ ก็จะประมาณนี้แหละ คืออย่างอันนี้ของครอบครัวพาเนาะ ก็คือช่วยกันทำมาหากินดีกว่า ไม่ได้ว่าเปย์ ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ซื้อแบรนด์ให้ แต่ว่าครอบครัวสะใภ้จีนคนอื่นเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เขาสามีที่เขาเก่งนะคะ ก็คือหาเงินเก่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ค่อนข้างมีเงิน เอ่อ รวยนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะได้ประมาณ คนมีเงินค่อนข้างกัน ก็คือแบบรู้จักทำมาหากินเอาง่ายๆ เขาก็จะค่อนข้างเปย์หน่อย แต่ว่าอย่างสามีพาเนี่ยก็พูดตรงๆว่าเขาก็เป็นพนักงานเงินเดือนทั่วไปเนาะ ก็ไม่ได้ว่าทำธุรกิจร่ำรวยอะไร ธุรกิจก็คือไม่มีธุรกิจนะทุกคนที่บ้านเขาก็ไม่ได้มีธุรกิจอะไร เพราะฉะนั้นก็ถามว่าเปย์ไหมก็คือเลี้ยงดูพอสมควรแล้วกันกับ กับเงินเดือนที่เขาได้รับกับรายได้ที่เขาได้รับเนาะ เออ อันนี้จะไม่ขอบอกนะว่าได้เท่าไหร่ แต่ว่าก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันสมมติว่าหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะให้ครอบครัวประมาณ เอ่อ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ สี่สิบ นะคะ เออ ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะ เออ แล้วก็แต่ว่าครอบครัวอื่นพาไม่รู้เนาะ แล้วก็อย่างข้อที่สามนะคะ ก็คือพูดถึงบางคนมาถามถึงเรื่องว่า เอ้ย ครอบครัวพ่อแม่สามีอ่ะ เคนจีนเขาแอนตี้สาวไทยหรือเปล่านะเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีปัญหากันหรือเปล่าเหมือน อืมอันนี้เขาไปถามนะคะในสื่อโซเชียลเนาะซึ่งอ่าอันนี้พาขอตอบในส่วนตัวของพานะคะว่าครอบครัวสามีพานะคะตอนแรกแอนตี้นะคะแอนตี้สาวไทยสาวที่เป็นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามลาวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าอย่างที่พาเคยเล่าให้ฟังแหละว่าเขาจะรู้สึกว่าเออยังไม่ได้พัฒเป็นประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาทุกคนเออเขาก็มองในมุมมองเขาอะนะอันนี้ก็ว่าไม่ได้ก็ช่างเขาก็คือเขาก็แอนตี้นะคือเขาก็ไม่อยากให้แต่งด้วยแล้วเขาเป็นลูกชายคนเดียวด้วยก็ไม่อยากให้แต่งกับต่างชาติเพราะว่า ไม่เนี่ยก็ลูกเขามาอยู่กับเราที่ไทยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่โอเคเท่าไหร่ซึ่งอันนี้เป็นแล้วแต่ครอบครัวนะคะพาขอพูดก่อนว่าแล้วแต่ครอบครัว ครอบครัวที่หัวโบราณหน่อยแล้วก็ที่แบบค่อนข้างซีเรียสหน่อยว่าลูกหลานเนี่ยจะต้องอยู่ใกล้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นนะแต่ว่าบางครอบครัวเนี่ยอย่างเพื่อนพาเจอก็คือดีเนาะก็คือแม่ย่าก็คือโอเคพ่อปู่ก็คือไม่ได้ซีเรียสอะไรจะอยู่ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างครอบครัวสามีพาก็ค่อนข้าง เครียดซีเรียสนิดนึงเออก็มีแล้วก็เอ่อถามในส่วนตัวของหลายๆคนนะคะที่เจอมานะเอาเป็นว่าพาขอพูดในแง่มุมเพื่อนๆพาแล้วก็ที่สนิทกันในสะใภ้จีนแล้วกันเนาะอาอาจจะไม่พูดถึงคนอื่นๆนะคะที่เราไม่ได้ไปสนิทด้วยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเออมันเป็นเป็นยังไงอ่าเท่าที่คนที่เขามาเล่าเล่าให้ฟังก็คือก็โอเครับได้แล้วก็แต่ก็มีปัญหากันบ้างในเรื่องการใช้ชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ย แบบบางทีความคิดทัศนคติอะไรไม่ค่อยเหมือนกันกับคนไทยเราอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีบางคนที่รู้สึกเฮ้ยไม่มีปัญหาว่ะอันนี้คือรุ่นน้องเองนะรุ่นน้องแบบมาเล่าให้ฟังเออตอนแรกไม่มีปัญหาเลยพี่พาแต่พอหนูมีลูกเท่านั้นแหละมาเยอะใส่อะไรอย่างนั้นก็มีนะคะคือเหมือนมาเยอะใส่ตอนหลังก็มีอย่างพาเนี่ยพูดตรงๆว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่ไม่ได้ ครอบครัวพ่อแม่สามีเนี่ยไม่ได้อะไรมากนะก็ไม่ค่อยได้มาอะไรเท่าไหร่ไม่ได้มายุ่งแต่พอพามีลูกผู้ชายเท่านั้นแหละทุกคนคือแบบว่ามันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือเขาเหมือนคาดหวังสูงอ่ะบอกว่าว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องตามนั้นตามนี้ตามซึ่งแบบคือเราก็ไม่ใช่คนที่เดินตามเส้นทางของใครแล้วคือเราเดินตามเส้นทางของเราเองใช่ไหมไม่ได้เดินตามรอยเท้าใครแล้วก็ไม่ได้แบบคือไม่ได้เคยโดนผูกมัด มัดมือมัดเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่า ในเมื่อที่ต้องมาโดนเราก็อาจจะมีบ้างที่เรารู้สึกว่ามันไม่อิสระเท่านั้นแหละค่ะประมาณนั้นแต่บางคนก็เขาก็โอเคนะอยู่ได้อยู่อยู่ด้วยกันได้แต่อย่างพาก็เออถ้าแยกกันอยู่ได้ก็ดีกว่าเออก็จะประมาณนี้นะอืมแล้วก็สี่อยู่นู่นมีเพื่อนคนไทยไหมคะมีเพื่อนสะใภ้จีนด้วยกันหรือเปล่านิสัยเป็นยังไงแล้วก็เออมีอิจฉากันไหมเหมือนที่แบบสะใภ้หลายๆสะใภ้เจอเนาะก็อย่างมีสะใภ้ต่างชาติเจอกัน เอ่อพูดตรงๆทุกคนถามว่ามีเพื่อนคนไทยไหมในส่วนตัวของพานะมีมีเพื่อนคนไทยนะคะก็มีที่คุยกันก็คือเป็นทั้งรุ่นน้องมหาลัยแล้วก็เป็นรุ่นพี่มหาลัยแต่ว่าเนี่ยตอนนี้ก็คือแยกย้ายกันมาแล้วก็คือแยกย้ายกันอาจจะแบบกลับไทยบ้างอาจจะไปอยู่ประเทศอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็แอบแอบเสียใจแล้วก็เสียดายเนาะที่แบบว่า รุ่นพี่รุ่นน้องที่เคยแบบลำบากหรือว่าเคยใช้ชีวิตมีความสุขแฮปปี้มาด้วยกันก็คือ กลับกลับไปกันหมดแล้วตอนนี้ก็จะเหลือแค่แบบว่ากลุ่มสะใภ้จีนบ้างที่เป็นแบบรู้จักกันมานานนะคะก็ทุกคนอาจจะแบบว่าเออสนิทกับใครเป็นพิเศษไหมก็ ก็มีก็มีน้ำใช่ไหมน้ำสะใภ้จีนก็มีคุยกันบ้างเนาะก็แบบคุยกันบ้างแล้วก็มีหลายๆคนนะคะก็คือเอ่อทุกคนอาจจะไม่รู้จักเพราะเขาก็ไม่ได้มาอยู่ในสื่อแล้วก็ ไม่ได้มาอยู่ในสื่อโซเชียลนะคะแล้วก็ แต่ไม่เยอะนะทุกคนอันนี้พูดตรงๆว่าไม่ได้รู้จักคนเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่ายิ่งรู้จักคนเยอะก็ยิ่งมีปัญหาเออเข้าใจปะ เออก็จะเป็นทางธรรมดาของผู้หญิงด้วยแหละภาวะเนาะมันก็มันก็มีบ้างอารมณ์ที่แบบว่า พูดคุยกันนินทากันก็มีเนาะแล้วก็ถามว่า เออ เพื่อน สะใภ้จีนด้วยกันโอเคไหมก็โอเคนะส่วนใหญ่เขาก็ช่วยเหลือกันดีเนาะเราก็ไม่ได้เจอใครแบบว่าแหมถึงนินทาแต่เขาก็ไม่ได้แบบแหมมาทำร้ายกันหรือว่ามาให้ร้ายอะไรกันเท่าไหร่ขนาดนั้นอันนั้นก็ยังไม่เคยเจอกับตัวเอง <laughs> ก็ก็โอเคในส่วนที่เรารู้สึกว่าพี่ๆน้องๆก็โอเคน่ารักดี บอกว่ามันอยู่ที่ว่าเรา คุยกับใครแล้วเราทัศนคติตรงกันแหละอย่างพาว่าคือพาเองพาก็ไม่ค่อยชอบคนที่มองโลกในแง่ลบมากสักเท่าไหร่คือกับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามองโลกในแง่ลบหรือแง่บวกอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ใช่ว่าชอบคนมองโลกในแง่บวกนะแต่เป็นคนที่ชอบคนมองโลกในความเป็นจริงมากกว่าแบบว่าคือมันก็มีทั้งด้านดีด้านไม่ดีอ่ะแล้วบางอย่างคือแบบว่าถ้าเจอบางคนเนาะสำหรับเจอบางคนแล้วเรารู้สึกว่าเออแบบทัศนคติเขาเขาไม่ได้ว่าเราอะไม่ได้มามาว่าอะไรเรานะแต่เรารู้สึกว่าเออมัน เออมันความคิดมันไม่ได้เหมือนกับเราเท่าไหร่อ่ะคุยกันแล้วมันคนละเรื่องคนละทางแล้วก็แค่ไม่คุยเท่านั้นเองเราก็แค่ไม่ไม่ได้คบไม่ได้อะไรก็คือคุยได้แต่แบบว่าไม่ได้ไปสนิทหรือว่าไปอะไรกับในชีวิตเขาหรือว่าเขามาอะไรในชีวิตเราเพราะว่า พาเองก็ไม่อยู่ไทยแล้วด้วยตอนนี้นะคะก็คือเหมือนเหมือนไม่อยู่ไทยแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอใครที่จีนเท่าไหร่เนาะก็เลยใครอยู่ไทยด้วยกันก็คืออาจจะเจอกันคุยกันเจอกันบ่อยคุยกันบ่อยมากกว่าประมาณนั้นเนาะอ่ะแล้วก็อย่างข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะคือตอนที่อยู่ที่นู่นพี่ใช้ชีวิตลำบากหรือเปล่ามันต้องปรับตัวยังไงบ้างก่อนอื่นนะ เอ่อปรับความคิดอะ <laughs> ยังไงดี คือไปอยู่นู่นมันก็จะมีบ้างที่มันต่างจากไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าโดยส่วนรวมในบ้านเมืองเขามันก็พัฒนาไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็คือเออใครว่าจีนมันดูล้าหลังก็เปลี่ยนความคิดนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือเขาจะ พัฒนาไปบ้านเมืองเขาพัฒนาไปเจริญกว่าเราแล้วจริงๆ แต่ว่าบางทีมันก็มีบางเรื่องอย่างที่พาเคยเล่าให้ฟังในหลาย ๆ เรื่องแหละว่าในบางเรื่องเราก็อาจจะรับได้บ้างรับไม่ได้บ้างก็คือเหมือนก็อยู่ที่ความคิดเราความอดทนของเราเลยอะว่าเราจะรับได้ไหมอยู่ได้หรือเปล่า แต่ว่าถามว่าเออทำ ทำอยู่ที่นู่นนะแล้วจะใช้ชีวิตยังไงให้ให้เรารู้สึก happy ใช่ไหมคือพาก็รู้สึกว่า คบกับเพื่อน ต่างวัยก็ดีเหมือนกันนะทุกคน คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นวัยเล็กกว่าหรือว่าวัยโตกว่ามันก็จะได้รู้มุมมองชีวิตแบบว่าต่างกันอะอย่างน้อยๆอะพาเคยพาเคยที่พาเคยเล่าให้ฟังทุกคนฟังนะอะบางคนอะอาจจะไม่เคยฟังก็ได้อะก็คือที่พาเคยสอนพิเศษให้น้องที่จีนอะเป็นลูกลูกพี่ที่เคารพกันอะนะคะเขาก็เหมือนเราพอเรารู้ว่าวัยนี้เนาะเด็กเขาคิดยังไงเราก็เออเราก็ดีว่าเออเราก็เหมือนได้เรียนรู้ไปด้วยว่าเออเนี่ยน้องมันคิดยังไงน้องน้องที่เป็นคนจีนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดยังไงแล้วก็เจอไอ้พวกที่มันแบบ เออกะโหลกกะลัว เขาเรียกอะไรกะโหลกกะลาทุกคนแบบว่าเกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออพาก็เจอนะกลุ่มนั้นพาก็พอจะรู้ว่ามันคิดยังไง มาไทยมันยังทะเลาะกันได้เลยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า คือมันก็เหมือนคบคนในหลายๆสังคมมันก็ก็ดีอย่างนะแต่เราก็แค่เลือกเอาว่าเราจะคบคนสังคมยังไงเนาะว่าอยู่ที่นู่นมันก็จะปรับตัวได้ถ้าเรามีเพื่อนบ้างเพื่อนคุยบ้างแบบว่าพอให้เรารู้สึกว่าระบายอะไรออกมาได้บ้างในเวลาที่เรารู้สึกท้อคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีอารมณ์แบบว่าคิดถึงบ้าน คือเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้มีโควิดใช่ไหมคะก็ง่ายมากคือจะบินไปบินกลับตั๋วโปร ถูกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะแยะไปหมดสำหรับคนที่อยู่ทางตอนใต้หน่อยนะแต่ว่าถ้าคนทางตอนเหนือก็อาจจะแพงหน่อยค่าตั๋วไปกลับไทยจีนอะไรอย่างนี้ซึ่งพาอยู่ทางใต้พาก็โชคดีเพราะว่ากวางโจวนี่คือบินเข้าบินออกบ่อยก็เลยได้กลับบ้านเรื่อยๆอย่าง สองสาม เดือนกลับทีนึงแล้วกลับมาทีนึงอาทิตย์สองอาทิตย์เออสองประมาณส่วนใหญ่ก็สองอาทิตย์ให้คุ้มค่าตั๋วประมาณนั้นซึ่งถามว่าปรับตัวไงก็เดี๋ยวนี้ที่นู่นก็มีของของคนไทยในจีนนั่นแหละขายเป็นของไทยขายทั้งถูกแพงราคาว่ากันไปตามความยากง่ายของของนั้นๆที่ทำนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินแหละที่ทุกคนนึกถึงบ้านนะเนาะมันก็นึกถึงของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยก็มีคนขายก็สะดวกสบายขึ้นนะคะก็ถามว่าคนที่จะอยู่ปรับตัวยังไงก็ไม่ไม่ได้ยากเกินไปเท่าไหร่เพราะมันก็เป็นเอเชียด้วยกันนะเนาะความคิดเอ่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอาจจะคล้ายๆกันอยู่ เออโอเคค่ะทุกคนวันนี้พักก็พร่ำมาเยอะแล้วนะคะมันอาจจะเป็นประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยนะคะมันก็เป็นเรื่องที่พักก็เคยพูดไปแล้วแหละแต่ว่าก็ตัดตอนออกมาให้มันสั้นๆกระชับนะคะให้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็ได้รับชมรับฟังเนาะอ่าเดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปนะคะที่เป็น คิว แอนด์ เอ แบบนี้นะคะเพราะว่าพักก็คุยในคลิปเดียวมันไม่หมดแล้วมันก็ถ่ายทำนานหน่อยเพราะว่าบางทีมันก็พูดผิดพูดถูกก็ตัดทำใหม่ทำใหม่ซึ่งแบบซิงซิงก็ อยู่อยู่ไม่ไหวแล้ว ต้องการจะไปข้างนอกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเอาเป็นว่านะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ XingXing Family ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย